สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ rungch ครับผมวันนี้พบกับผมลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะคลิปนี้ก็จะเป็นการประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรม Giveaway นะครับผมแต่ก่อนอื่นนั้นเราไปเล่นโหมดปะทะกันก่อนฮะนี่ครับโหมดปะทะนั้นเที่ยวนี้ครับก็มีทั้งการผสมปืนนะครับ ของหลายๆตัวนะก็มีของเจ้าโอโรชิแล้วก็ของพวกนี้ซึ่งปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เล่นโหมดปะทะนะครับแต่ครั้งนี้ครับผมก็เพิ่งกลับมาจากฉีดวัคซีนเนาะก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงกับโหมดปกติฮะเพราะว่า เล่นแล้วก็มึนๆนิดนึงนะเพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มที่3กลับมาครับก็ดึกเลยทีเดียว ก็มาเล่นโหมดปะทะให้เพื่อนได้รับชมนะนานๆจะเข้าไปเล่นสักทีนี่ครับ เขาให้เล่นตัวที่เป็น Mark 3กันเลยนะครับหมายถึงหุ่นยนต์ที่เป็น Mark 3นะครับแต่ปืนนั้น ก็ นี่ครับ มีทั้งผสมมีทั้งนี่ครับหลายๆอย่างรวมกันนะผมเองก็จะเล่นไปครับผมก็อย่างที่บอกฮะโหมดปะทะเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้วยมันจะไม่ลดนะแล้วก็จะไม่เพิ่มครับ เรียกได้ว่าแพ้ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเล่นดีก็ได้รางวัลไปอะไรไปก็ตามนั้นครับถึงรางวัลจะน้อยแต่ก็ไม่ต้องหัวร้อนมากครับทุกคนนี่ฮะเลยวันนั้นครับผมบุกเข้าไปเลยฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นปืนพิษผสมปืนไฟครับผมเองก็ไม่ถนัดนะครับเจ้าเลเวแนนนี่ฟาฟเนียเนี่ยรู้สึกว่าฟาฟเนียเนี่ย จะค่อนข้างแรงนี่ครับติดปืนไฟระเบิดเนี่ยได้ผลดีนะครับทุกคนดูครับสังเกต นะครับ ได้ผลดีนะครับปืนไฟระเบิดนี่ก็ถือว่ามาแรงนะทุกคนสามารถอัปเกรดใช้ได้นะครับ นะการสะสมเอฟเฟกต์อะไรต่ออะไรก็ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะทุกคนหลังจากที่ นะครับมีปืนใหม่เข้ามาบ้างอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยปืนไฟระเบิดนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่อัพมาเล่นได้ครับสามารถยิงได้ไกลนี่ครับเห็นไหมฮะ นะครับดูครับดูเลือดลดครับ โดนปืนโค้งด้วยอะไรด้วยครับลอยอยู่กลางอากาศครับ ส่วนปืนพิษนั้นก็นะครับต้องคนชำนาญครับผมเองก็ไม่ค่อยชำนาญนะต้องเข้าระยะใกล้ครับโอ้เคปลี่ผมโดนหนักเลยครับนี่ โดนสารพัดจะโดนนะฮะ จุดเด่นของโหมดปะทะนั้นนะครับเราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเน้นเขาเรียกอะไรอ่ะ เน้นเรื่องถ้วยเรื่องอะไรก็จริงนะครับแต่จุดเด่นของมันจริงๆก็คือเราจะได้เล่นหุ่นที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ได้ลองปืนชนิดต่างๆไปด้วยครับนี่คือบอกได้เลยว่าเป็นข้อดีของโหมดปะทะแล้วบางครั้งเนี่ยก็สามารถใช้ทำกิจกรรมไปด้วยเลยได้ครับซึ่งครั้งนี้ผมเองก็นะครับ ติดอยู่นะครับติดภารกิจที่ต้องใช้หุ่นของ DSC ครับทำ damage นะ ก็ยังเล่นโหมดปะทะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะแต่อย่างที่บอกครับติดงานด้วยแล้ววันนี้ไปฉีดวัคซีนมานะแม่พรุ่งนี้ผมก็ต้องหยุดพักผ่อน1วันครับ ไม่รู้ว่าจะ stream ได้หรือเปล่านะกะว่า ถ้าไม่เป็นอะไรมากก็จะ stream ครับถ้าเกิด มีไข้หรือมึนๆนี่ก็จะ พักไปก่อนครับฟับเนี่ยเล่นดีครับนี่ฮะ เพื่อนเราเล่นดีด้วยครับทำให้ศัตรูนั้นไม่ค่อยได้สนใจเราเท่าไหร่ครับ แต่บอกได้เลยว่าฟับเนี่ย นะครับ ฟับเนี่ยนี่ถือว่าเล่นในโหมดปะทะนี่เล่นใช้ได้เลยครับผม นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคครับนี่ฮะ สะสมไปครับ ฟับเนี่ยนะครับตั้งแต่โดน nerf ไปนี่ก็เรียกได้ว่าหายไปเลยครับ แทบจะหายไปจากวงการเลยทีเดียวฮะ ทำไมแข็งจริงนี่เอาลงมาเล่นไม่ได้เลยนะครับ โมดูลต้องพร้อมครับปืนต้องดีฮะถ้าไม่แข็งจริงนี่ลงมาเล่นไม่ได้จริงสำหรับเจ้าฟับเนี่ยแต่จังหวะนี้ผมได้คิวแล้วครับผม นะ ก็ เป็นแบบนี้ครับช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องขออภัยเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยผมแทบจะไม่ได้คุยด้วยเลยเจ้าฟงเจ้าเฟรมเนี่ยผมก็คิดถึงนะครับ ต้องหาจังหวะ stream ครับ นะมานั่งคุยกันบ้างอะไรกันบ้างครับไม่ได้ stream นานแล้วครับโอ้โหโดนยิงครับจังหวะนี้ โดนฟับเนียด้วยกันยิงฮะ นะครับ ทำได้แต่คลิปที่จำเป็นเท่านั้นครับผม ทำได้แค่แจกของรางวัล แล้วก็ประกาศรายชื่อครับบอกได้เลยว่าช่วงนี้เซ็งมากๆฮะ นะครับงานมันเยอะครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็เริ่มห่างหายจากผมไปแล้วนะ น่าเสียดายจังเลยนะครับ ส่วนหลายๆคนก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับพี่เบาชาก็ยังเหนียวแน่นนะ หลายๆคนครับแล้วก็ FC ใหม่ๆครับน้องใหม่ๆที่หัดเล่นเข้ามาก็ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ส่วนคนเก่าๆก็อาจจะรอกันไม่ไหวก็เลย นะครับไม่ค่อยได้ชมคลิปผมเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับแต่ตอนนี้ล่าสุดนั้น ได้มีการอัปเดตที่ผ่านมาแล้วเนาะก็เตรียมเล่นโหมดใหม่กันได้เลยครับ นะปะทะฝูงสัตว์ร้ายเจ้าแมงมุมต่างดาวมาแห่ว่าไปนั่นเลยผมก็บิ้วตลอดแหละครับ อยากจะให้ทุกคนสนุกนะก็เรียกได้ว่ายิ่งทำคะแนนมากก็ยิ่งได้รางวัลมากครับโหมดใหม่นะครับมาแน่นอนครับเร็วๆนี้นะ น่าจะมาพร้อมกับการจบซีซั่นนี้นะครับหมายถึงว่าจบ กล่องส่งมอบพิเศษนะครับน่าจะมาพร้อมๆกัน นะครับ ก็รอเล่นกันได้เลยนะ แล้วผมก็จะไปสรุปเอาช่วงนั้นเลยครับผม นะว่าอัปเดต 8.1 นั้นมีอะไรบ้างนะก็จะไปสรุปเหมือนเดิมครับทุกครั้งที่มีการ อัปเดตผมก็จะมาสรุปนะครับ ให้ดูให้ฟังกัน ไปโอโรชิครับ โอโรชินี่ก็ยังพอเล่นได้นะทุกคน ผมเองก็ยังเอามาเล่นครับถึงจะโดน nerf ไปบ้างอะไรไปบ้างครับ แต่ก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังอ้าวคู่ต่อสู้หายตกใจครับกำลังพูดอยู่ถึงขนาดอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวไอ้คู่ต่อสู้เราไปไหนที่แท้ก็อยู่ตรงนี้ครับไม่ได้คิวอีกแล้วฮะ นะครับรู้สึกจะ ผสมปืนเป็นปืน Puncher นะครับ กับ Viper นะ ยิงเร็วแล้วก็ดูดเลือดไปพร้อมกันครับโอเคฮะ เกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับคลิปนี้ผมก็ชนะนะหลังจากที่แพ้มาหลายคลิปครับนะครับก็เล่นไปก็สบายใจไปครับโหมดปะทะ นะ เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับมือใหม่ก็ลองไปเล่นกันได้ครับโหมดปะทะ ได้เล่นหุ่นดีๆนะครับ เลเวลเต็มๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะ นะครับไม่ค่อยอยากดูคะแนนเลยครับพักหลังนี่ทำคะแนนไม่ค่อยดีนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปประกาศรายชื่อกันดีกว่าครับดูซิว่าเป็นยังไงฮะเพราะว่าพักหลังนี้บอกได้เลยว่าคนไทยนั้นได้น้อยครับไม่รู้เป็นอะไรครับระบบสุ่มไม่ค่อยจับชื่อคนไทยให้ผมเลยอะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ว่าวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใคร คนแรกครับ ปึ๊บ อ้าวคุณ Cash VR นะครับ คุณ Cash VR ครับ ก็เป็นผู้โชคดีคนแรกแต่ก็ไม่รู้ใช่คนไทยหรือเปล่านะเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมาครับ Cash VR ขอแสดงความยินดีด้วยครับจริงๆแล้วผมเองก็ไม่สามารถเลือกเฟ้นได้นะครับ ไม่คือระบบมันจับใครมาก็ต้องยอมรับตามนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆหลายคนบ่นเข้ามาเยอะครับ ทำไมผมไม่ได้สักทีทำไมผมไม่ได้เลยนะครับนั่นแหละครับ ก็คือถ้ามันจับไม่ได้มันก็ไม่ได้มาแล้วครับผมคนที่สองครับไทเลอร์ เกมมิ่งนะครับ คุณไทเลอร์เกมมิ่งถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษครับเขาก็เปลี่ยนคำว่าขอบคุณมาคำเดียวครับแจ้ง นะโอเคครับ ก็ขอแสดงความยินดีครับนะครับก็ต้องอธิบายกันอีกทีนะครับ บอกได้เลยครับว่าการสุ่มเนี่ยทุกครั้งเนี่ยผมเนี่ยลำบากใจมากๆครับ สุ่มไปเจอเนี่ยไม่เคยเจอคนไทยนี่แบบเซ็งเลยนะครับแต่ก็ยังครับ เจอแล้วครับผมเอสซาโฟครับ ไม่ใช่คนไทยแล้วครับ ผู้โชคดีนั่นเองครับจับได้อีกคนหนึ่งแล้วนะ คุณเอสซาโฟนะครับเนี่ยครับ3คนเข้ามาแล้วนะครับก็ยังไม่มีคนไทยปนเลยครับ นะครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะมีคนไทยอยู่คนเดียวเปล่านะถ้าจำไม่ผิด แต่ครั้งนี้แหละครับ ไม่รู้จะเมื่อไหร่ครับ ถ้าเกิดครั้งไหนที่ไม่มีคนไทยปนมาด้วยผมปวดหัวมาแล้วครับพูดถึงอิทธิพลครับ ณรงค์รัตน์ครับ นะคุณอิทธิพงษ์ณรงค์รัตน์ครับคุณเป็นผู้โชคดีครับอย่างนี้ไทยแท้แน่นอนครับชื่อมาเปี่ยมเลยครับผมเป้งๆเลยนะก็เรียกได้ว่า เนี่ยอย่างเงี้ยชัดเจนครับ โอ้ยค่อยโล่งอกไปทีฮะเพราะหลายคนลุ้นเหลือเกินครับ นะครับยังไงก็ต้องขอกำลังใจด้วยนะครับผม เองช่วงนี้ก็นะ อย่างที่บอกครับ รู้สึกว่าจะจางๆลงไปเยอะครับจากการทำคลิปนะครับและกิจกรรมมันยาวนานด้วยทุกคน นะกิจกรรมมันยาวนานครับผมเองก็นึกคอนเทนต์ไม่ถูกครับอ้าว คุณอะไรเอ่ย นะครับก็ขอแสดงความยินดีแล้วกันนะครับอ่านไม่ค่อยเก่งนะ เดวี่อะไรเดวี่เนี่ย นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมอ่ะการแจกของรางวัลในครั้งนี้ก็จบเป็นครั้งเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่เสร็จเรียบร้อยดีฮะ ก็ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับของรางวัลไปส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องพยายามต่อไปครับ ผมเองก็เอาใจช่วยอยู่เสมอครับนะแล้วก็คำถามที่ถามเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ทำคลิปให้ครับไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อนเปลี่ยน ID โหลดเซิร์ฟ test นะครับเป็นคำถามที่ทั่วๆไปที่น้องๆใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจับมารวมกันในคลิปเดียวเลยนะครับ ตอบคำถามแต่เวลาตอบคำถามทำคลิปแบบนี้ไม่ค่อยมีคนดูครับมีแต่คนถามฮะแต่ไม่ค่อยมีคนดู ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพยายามประชาสัมพันธ์ให้อย่างเต็มที่ครับ แต่เวลาอะไรที่เป็นสาระเพื่อนๆจะไม่ค่อยชอบดูกันนะส่วนมากก็ชอบดูว่าปืนไหนแรงเท่าไหนหุ่นไหนติดปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคฮะปืนผมก็ไม่ค่อยแรงซะด้วยนะครับหุ่นก็ยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ ก็ทำคลิปยากเหมือนกันนะ โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายหลับฝันดีครับผม